ไต้หวันอยากจะได้ก็ไม่ขายให้ครับ คือไต้หวันเนี่ยต้องยอมรับนะ หากว่าขายเข้าไปจริงๆนะท่านผู้ชมลองคิดดูนะ หากว่าไปเจอนักบินเนี่ยแปรพักเอาสักคนหนึ่งนะท่านผู้ชม จ่ายราคาที่แพงแสนแพงให้แก่นักบินไต้หวันเนี่ยท่านผู้ชมลองคิดเอาดูสิ อะไรมันจะเกิดขึ้นครับ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นักบินไต้หวันนะมีการขับเครื่องบินมิราจนู่นนะฮะข้ามไปยังพรมแดนจีน มันก็เลยทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็รู้สึกว่าร้อนร้อนหนาวหนาวเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีที่มีความซับซ้อน มีการเข้ารหัสซอฟต์แวร์ต่างๆอย่างมากมาย แล้วก็มีข้อจำกัดอย่างมากมาย แต่ว่านั่นคือ เอฟ สามสิบห้า เอ ตัวเป็นๆนะครับ ไปบินให้จีนเนี่ยทำการถอดแบบงานนี้ยุ่งเหมือนกัน ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจอเมริกาว่าทำไมไม่ขายให้แก่ไต้หวัน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมีการพูดถึงประเด็นดราม่าหนึ่งครับ ที่เกี่ยวข้องกับการขายเครื่องบินแบบ เอฟ สามสิบห้า เอ หรืออาจจะเป็นรุ่น บี ก็ได้ครับ ส่งตรงไปยังพันธมิตรของสหรัฐ แล้วก็ถือว่าพันธมิตรเหล่านี้นะครับ น่าจะเป็นพันธมิตรที่มีความใกล้ชิดกับสหรัฐพอสมควร แต่มันก็มีตรรกะแล้วก็เหตุผลต่างๆนะครับ บางข้อเนี่ยทำให้สหรัฐอเมริกาไม่สามารถที่จะดำเนินการขายเครื่องบินรบแบบนี้ให้แก่เหล่าบรรดาชาติพันธมิตรได้ครับ วันนี้ก็เลยต้องมีการยกตัวอย่างอีกหนึ่งประเทศนะครับ จริงๆแล้วครับประเทศตรงนี้ก็มีการพูดถึงกันมาอย่างช้านานแล้ว ก็คือตุรกี ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยทราบนะครับว่าตุรกีเนี่ยเคยได้มีการเข้าร่วมโครงการ เจ เอส เอฟ ก็เป็นโครงการร่วมกันครับที่จะผลิตเครื่องบินสเตลท์ตุรกีเนี่ยก็เป็นหุ้นส่วนหนึ่ง แต่ด้วยตุรกีมีการไปจัดซื้อระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สี่ร้อย จากรัสเซีย จึงทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเกิดข้อกังวลว่า เอส สี่ร้อย นั้นน่าจะมีการเข้ามาล้วงตับเครื่องบินรบแบบ เอฟ สามสิบห้า เหมือนกับอดีตที่ผ่านมานะครับ ตุรกีเนี่ยได้มีการนำระบบ เอส สี่ร้อย ครับไปตั้งลำ แล้วข้อที่มันเด็ดสุดอะไรรู้ไหมฮะ ส่งเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก นะครับทำการบินในเพดานบินต่างๆ แล้วก็ปล่อยให้เรดาร์ของระบบ เอส สี่ร้อย นั้นมีการเข้าไปตรวจจับ จนทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ สร้างความไม่พอใจแก่ตุรกีอย่างมาก แล้วก็บอกตุรกีได้ว่าหากว่าคุณเนี่ยนะครับต้องการอยากจะใช้เครื่องบินแบบ เอฟ สามสิบห้า คุณก็ต้องทำการโละ เอส สี่ร้อย ทิ้ง หรือไม่ก็ขายต่อให้แก่บรรดาชาติอื่นๆ เช่นอเมริกาขอซื้อต่อ หรือแม้แต่ชาติพันธมิตรของตุรกีที่ต้องแสดงความประสงค์อยากจะได้ก็สามารถขายได้ แต่ตุรกีในช่วงเวลานั้นก็ยังไม่ขายครับ ในความเป็นจริงก็คือว่ามันมีหลายชาติครับที่มีความต้องการระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สี่ร้อย ของตุรกี แสดงความประสงค์อย่างออกหน้าออกตาเลยครับ เช่นกาตาร์ ปากีสถาน อาเซอร์ไบจัน สามประเทศนี้ครับล้วนแล้วแต่มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นทางทหาร หรือแม้แต่ในทางยุทธศาสตร์กับตุรกี นอกเหนือจากประเทศนี้แล้วครับก็ยังมีเบลารุส แอลจีเรีย ก็แสดงความสนใจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีด้านการป้องกันของรัสเซีย เอส สี่ร้อย มันก็จะกลายเป็นที่ดึงดูดครับสำหรับมหามิตรของตุรกี เพื่อต้องการซื้อไปเสริมความแข็งแกร่งที่เกี่ยวข้องกับโครงข่ายด้านการป้องกัน ประเทศนั่นเองครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับ ในปัจจุบันนี้ก็ดูเหมือนว่าท่าทีของตุรกีนั้นน่าจะมีการยกเลิกการใช้งาน เอส สี่ร้อย ไปบ้างแล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับ ดูเหมือนว่าตุรกีเนี่ยน่าจะมีการปิดประตูโครงการ เอฟ สามสิบห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เนื่องมาจากอะไรรู้ไหมฮะ ตุรกีนั้นกำลังที่จะไปเกี่ยวข้องกับโครงข่าย ห้าจี ที่มาจากหัวเว่ย เหมือนกับกรณีที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้น มีการให้หัวเว่ยของจีนนะครับ มีการมาตั้งโครงข่ายภายในประเทศ มันเลยทำให้สหรัฐอเมริกาในช่วงเวลานั้นครับ มีการปฏิเสธการขาย เอฟ สามสิบห้า เอ เนื่องด้วยมาจากว่าข้อกังวลที่เกี่ยวข้องกับระบบโทรคมนาคมหัวเว่ยนะครับ อาจจะมีการเข้ามาล้วงตับ เทคโนโลยีสเตลของอเมริกาได้ มันก็เลยทำให้อเมริกาเนี่ยต้องปฏิเสธการขาย เอฟ สามสิบห้า เอ ให้แก่ UAE หรือ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แต่ว่าทีนี้ครับตุรกีเนี่ย ตอนนั้นครับยังไม่ได้มีการพูดถึงก็ว่าหัวเว่ย แต่ว่าตอนนี้นะครับทำไปทำมาเนี่ยกลับได้มีการลากเอาหัวเว่ยนะครับ เข้ามาติดตั้งในประเทศของตนเอง ผมถึงกล่าวว่านี่นะฮะมันเป็นการปิดประตูนะครับอย่างถาวรเลยครับ อเมริกาเนี่ยคงไม่ขาย เอฟ สามสิบห้า เอ ให้แก่ตุรกีแล้วครับ หลังจากที่มีการอ้อนวอนให้โละ เอส สี่ร้อย ทิ้ง ตุรกีก็ไม่โละ หรือถ้าหากว่าในปัจจุบันนี้ครับ ตุรกีจะมีการเลิกใช้งาน หรือว่าจะขายระบบนี้ไป มันก็ยังไม่เข้าข่ายสหรัฐอยู่ดีครับ เพราะว่ามันมีอีกข้อหนึ่งก็คือหัวเว่ยเนี่ยนะครับ เป็นหอกข้างแคร่อีก แต่ก็เชื่อมั่นได้ว่าตุรกีนั้นก็มองว่าเขาน่าจะได้รับผลประโยชน์จากการติดตั้งระบบ ห้าจี ดีกว่า ตุรกีนั้นก็คงจะต้องเดินหน้าครับในโครงการเครื่องบินใน เจน ห้า ของตนเอง เพราะว่าเขาเองนั้นก็มีโครงการตรงนี้นะครับมาได้แล้วสักระยะหนึ่ง โดยที่บริษัทการบินยักษ์ใหญ่ของตุรกีก็คือ ที เอ ไอ นะครับได้มีการออกมากล่าวว่า เครื่องบินรุ่นหนึ่งที่มีชื่อว่าครันนะครับจะมีความเหนือชั้นกว่า เอฟ สามสิบห้า ในฝั่งของอเมริกา คือเครื่องบินที่ตุรกีมีการผลิตขึ้นมานี้ครับมันจะสามารถบรรทุกอาวุธได้หนักถึง สิบ ตัน เมื่อทำการเปรียบเทียบกับ เอฟ สามสิบห้า เอ แล้ว บรรทุกได้เพียงแค่ หก ตัน และเครื่องบินรบของตุรกีนั้นจะมีการติดตั้งถึง สอง เครื่องยนต์ครับ แล้วก็มีเรดาร์ที่มีความทันสมัย แล้วโครงการของตุรกีนะครับก็จะได้รับความช่วยเหลือที่มาจากเหล่าบรรดาชาติตะวันตกต่างๆ หากว่าเครื่องยนต์ไม่สามารถทำการผลิตได้ก็จะมีการเข้าไปขอซื้อ หรือว่าอุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ตัวไหนที่ไม่สามารถผลิตได้ก็จะมีการเข้าไปขอซื้อจากตะวันตก มันก็เคยมีข่าวมาได้ระยะหนึ่งว่าตุรกีกับสวีเดนนั้นก็จะหาโอกาสนะครับมาร่วมมือกัน ที่จะผลิตพัฒนาเครื่องบินขับไล่ในเจนห้าให้แก่ตุรกี นี่ก็คือความคาดหวังของตุรกีนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นประเด็นที่ผมต้องการจะกล่าวในวันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการขาย เอฟ สามสิบห้า เรียกได้ว่าอเมริกาเนี่ยก็จะมีข้อ พันธะต่างๆอย่างมากมายนะครับที่ต้องการจะเบรก เหล่าบรรดาพันธมิตรว่าหากประเทศของคุณเนี่ยมีข้อตรงนี้อยู่ฉันคงไม่ขายให้ ไต้หวันอยากจะได้ก็ไม่ขายให้ครับ คือไต้หวันเนี่ยต้องยอมรับนะ หากว่าขายเข้าไปจริงๆนะท่านผู้ชมลองคิดดูนะ หากว่าไปเจอนักบินเนี่ยแปรพักเอาสักคนหนึ่งนะท่านผู้ชม จ่ายราคาที่แพงแสนแพงให้แก่นักบินไต้หวันเนี่ยท่านผู้ชมลองคิดเอาดูสิ อะไรมันจะเกิดขึ้นครับ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นักบินไต้หวันนะมีการขับเครื่องบินมิราจนู่นฮะข้ามไปยังพรมแดนจีน มันก็เลยทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็รู้สึกว่าร้อนร้อนหนาวหนาวเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีที่มีความซับซ้อน มีการเข้ารหัส ซอฟต์แวร์ต่างๆอย่างมากมาย แล้วก็มีข้อจำกัดอย่างมากมาย แต่ว่า นั่นคือ เอฟ สามสิบห้า เอ ตัวเป็นๆนะครับ ไปบินให้จีนเนี่ยทำการถอดแบบงานนี้ยุ่งเหมือนกัน ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจอเมริกาว่าทำไมไม่ขายให้แก่ไต้หวัน แต่ที่ผมไม่เข้าใจก็คือว่าทำไมไม่ขายให้แก่ไทยเนี่ยนะครับ ไม่เข้าใจอย่างมากครับ จะมีการกล่าวขานกันว่าไม่ขายก็เพราะว่าไทย มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนเกินเหตุไปนะครับ ตรงนั้นก็เป็นเหตุผลของเขา